สวัสดีค่ะ วันนี้ Best Power Asia จำกัด ได้นำกาแฟเพื่อสุขภาพเลชิพัท Coffee Mix ของ Best Power มาให้ทุกท่านได้ชิมลิ้มรสกาแฟเพื่อสุขภาพกันฟรี เรียนเชิญนะคะ แวะมาชิมกันได้ที่บูธกาแฟเลชิพัท Coffee Mix เลชิพัท Coffee Mix ของ Best Power เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ 5 in 1 กาแฟพันธุ์อาราบิก้า พันธุ์ที่ดีที่สุดระดับโลก อาราบิก้า ช่วยป้องกันโรคหัวใจ โรคหอบ อัลไซเมอร์ เบาหวาน และความเครียด ความหวานเป็นความหวานจากผลไม้ ไม่ต้องกลัวโรคอ้วน และโรคเบาหวาน ความมันของเราไม่ใช่ไขมันทรานส์ ซึ่งไม่ต้องกลัวโรคความอ้วน โรคไขมัน คอเลสเตอรอล ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ซึ่งทำให้เกิดโรคมากมาย และที่สำคัญกาแฟเลชิพัท Coffee Mix ของ Best Power ผสมโสมและเห็ดหลินจือ เป็นราชาและราชินีแห่งสมุนไพร โสมช่วยขยายหลอดเลือด สร้างภูมิคุ้มกัน ชำระล้างหลอดเลือดของเราให้สะอาด เห็ดหลินจือ ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยการทำงานของตับให้ดีขึ้น ยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็ง ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวาน โรคภูมิแพ้ ลดอาการภูมิแพ้ เรียนเชิญนะคะ แวะมาชิมกันได้ที่บูธกาแฟเลชิพัท Coffee Mix วันนี้เรามาให้ชิมกันฟรี เรียนเชิญนะคะ วันนี้เรามาให้ชิมกันฟรี เพื่อสุขภาพที่ดี ให้เลชิพัท Coffee Mix ของ Best Power ดูแลคุณ